กราบสวัสดีชาวiruna Thailand ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสังฆราชบาทหลวงพระนั่นแหละ โอเค ก็จะมาเปิดของหินสีแล้วก็อาวุธให้นะครับ ไปดูกันเลย อันดับแรกจะพาไปดูหินสีของพระก่อนเนาะ พระหินสี ก็เป็น เอมิน่า2ซาเซล อูเบล แล้วก็จันไทย แล้วก็ เบอร์เกนนะครับ จริงๆเนี่ย เบอร์เกน เปลี่ยนเป็นพาราไซอาก็ได้นะ ก็ตามนี้เอาแค่ ถ้าเอาแค่เส้นสีก็ น้ำเงิน3เขียว2เอาเส้นให้มันออกมาตามภาพนี้เลยนะ ยืนยันผลกระทบก็ตามนี้เนาะ MP ป้องกันเวทฟื้นฟู MP อัตโนมัติ แล้วก็ MATK เวทเจาะเข้าความแรงเวทประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็ไปดู status กันเลย status ก็ อัพ ปกติของสายพระนะ ก็ มานาเนี่ยตัน นี่ก็ เลือดนี่ก็ตัน เด็กนี่ก็ ตัน มานากับเด็กเนี่ยอัพทับได้อัพทับไปเลยนะครับ โอเค status ก็ตามนี้ ไปดูอาวุธกันเลย คาถาก็จะเป็น เคซาลีนารอตนะครับ บวก9ยัดเกรุดดาวนอกรีดเวล1นะ แอตตันนะ แต่เป็นชุด ก็เป็นสตั๊กเลอร์ บวก9ยัดมอดาดดาวเวทมนต์บ้าคลั่งนะ ก็เสริมจะไปก็ ETR ปีกนางฟ้ายัดยูชิรุตบวก9ยังไม่ได้หาดาวใส่ ต่อไปก็เป็นแหวนนักปราชญ์รู ยัดเมซูน่าเดฟ1นะครับ โอเค ของก็จะประมาณนี้ พื้นฐานของ สังฆราชอะ พื้นฐานของพระของ <laughs> พื้นฐานพื้นๆเลย คาถาแสงสตั๊กเลอร์ ปีกนางฟ้าหมวกหูกระต่ายก็ได้นะ ราคาอยู่ที่60วอ70วอประมาณนี้ skill ตอนนี้ก็น่าจะครบแล้วนะสำหรับ เวล214ตามอีกทีน่าจะเวล220ป่ะ ที่ฮิวใหญ่ๆอะ วงใหญ่อะ ฮิวแรงๆอะ โอเค จะมาเปิดให้ดูทีนึงเนาะเผื่อใครที่ดูไม่ทัน status ก็ INT อัพตันไปเลย อัพ status เลยเสริม ทับได้ก็ดี เด็กก็อัพตัน อัพ status เสริมทับได้ก็ดี อัพไปเถอะ MATK มันก็จะเพิ่มตามจำนวนที่เราอัพ ความแรงเวทก็จะเพิ่มตามจำนวน ATK ของเรา MATK ตรงเนี้ย เนาะเลือดนี่อัพแค่ตันก็พอมั้ง อัพแค่ตันหลอดเนี่ย ตามนี้เนาะหินสีก็ตามนี้ น้ำเงิน3เขียว2ใครงบน้อยก็เอาแค่เส้นสีพอเขียว2น้ำเงิน เขียว2น้ำเงิน3ตามนี้โอเค ของก็ไปดูทีนึง คาถาแสง อัพสุดแอตตันนี่ประมาณนี้ครับ ยัดเกรุสตักเลอร์ยัดมอดาด อิทิอันปีกนางฟ้ายัดยูชิรุตนะครับ พิเศษก็แหวนนักปราชญ์ยัดเมทลูน่านะครับ วันนี้ ใครงบน้อยก็ เอาแหวน quest ยัดเมทลูน่าไปแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ อย่าลืม กดไลค์กด subscribe ครับ บ๊ายบาย